สวัสดีครับทุกคน vlog วันนี้ก็จะเป็น vlog ที่แปลกตามากเป็น vlog ที่ผมอยู่ประเทศอินเดียนะครับ วันนี้ผมอยากพาทุกคนไปที่หนึ่งใน สี่สังเวชนียสถานประกอบด้วยสถานที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าประสูตินะครับ ที่ลุมพินีประเทศเนปาล สถานที่ทรงตรัสรู้ก็คือที่พุทธคยาที่เราเคยไปใน vlog ก่อน แล้วก็สถานที่ทรงแสดงปฐมเทศนา ที่เมืองพาราณสีนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่เคยไปแล้วก็สุดท้ายคือสถานที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก็คือเมืองกุสินาราประเทศอินเดียก็คือที่นี่นี่เองนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองกุสินาราหรือ ตำบลกาเซีย จังหวัดกุสินารา รัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียนะครับ อยู่ในบริเวณทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียนะ เป็นเมืองเล็กๆที่ ผมว่าชาวพุทธส่วนใหญ่ก็ ประสงค์ที่จะมากราบในที่ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับ วันนี้ผมอยากพาทุกคนไปทั้งหมด สาม ที่ด้วยกัน ไม่รู้ว่า จะมีเวลาเหลือพอทั้งหมด สาม ที่หรือเปล่า มีเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่อยากจะแบบพาทุกคนมา ไปไหว้ไปกราบสถานที่สำคัญทั้ง สาม ที่ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปในที่แรกกันดีกว่า ผมมีโอกาสได้มาอินเดียจริงๆ คือมีโอกาสหลายครั้งมาก ส่วนใหญ่จะเป็นการมาทำงานมากกว่า ที่ที่ผมมาพักก็คือเป็นวัดไทยที่ตั้งอยู่ในเมืองกุสินารา ก็คือวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชนะครับ ผมว่า location หรือแบบสถานที่ตั้งอ่ะค่อนข้างดีเลยแหละ เพราะว่ามันอยู่ห่างจากที่ที่ที่เราจะไปอ่ะก็คือประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยใช้การเดินไปนะ ก็จะมีการแบบเหนื่อยๆหน่อย เอาจริงๆก็คือไม่มีรถ เอาเรื่องจริงเลยก็คือรถหมด ก็เลยต้องเดิน อันนี้เป็นร้านอาหารในบริเวณเมืองของกุสินารานะครับ เป็นร้านอาหารที่แบบค่อนข้างเยอะนะ เป็นอาหารแบบค่อนข้าง local นิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบเล็กมาก ถ้าเทียบกับอินเดียส่วนใหญ่ที่เราไปกันมา เมืองนี้จะเป็นเมืองเล็กๆ เมืองที่เงียบๆ เดือนนี้ที่ผมมาก็เป็นเดือนมีนาคม ปกติที่เราเคยมาทุกปีเมืองมีเดือนมีนาคมจะร้อน แต่แปลกมาก ปีนี้เป็นปีที่ ผมมาแล้วยังรู้สึกว่าอากาศยัง ยังหนาวอยู่เลยอะไรเงี้ย อืม นี่น่าจะเป็น ร้านค้าต่างๆ แล้วก็ มีร้านขายผลไม้ ขายถั่วนะครับ และขายผลไม้จะมีส้มองุ่นแล้วก็ กล้วย เราอยู่บริเวณหน้ารั้วของสถานที่ปรินิพพานกันแล้วนะครับ อยู่ในบริเวณของวิหารปรินิพพานนะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้ด้านหลังเราจะเห็นว่าเป็นสถูปนะ สถูปอันนี้เป็นสถูปที่เป็นที่นิยมในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นสถูปที่เป็นรูปลักษณะของแบบเขาเรียกนะบัวคว่ำลักษณะคว่ำแล้วก็มีฉัตรข้างบนทั้งหมดสามชั้นด้วยกัน ข้างหน้าสถูปจะมีวิหารนะครับ เป็นวิหารที่ ประดิษฐาน พระบรมรูปของปางปรินิพพาน ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตพูดถึง เขาเรียกนะความสำคัญหรือว่าประวัติไปด้วยละกัน ณที่นี้เป็นเขาเรียกว่าสาระวโนทยานนะครับ หรือเป็นที่ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถาน ที่นี่เดิมทีเป็นป่าสาระ ที่เป็นต้นสาระขึ้นค่อนข้างเยอะก็เลยเรียกว่าสาระวโนทยาน ประวัติคร่าวๆของบริเวณที่นี่นะถูกค้นพบโดยเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมหรือว่านักโบราณคดีชาวอังกฤษที่เข้ามาในประเทศอินเดียในสมัยที่ อินเดียเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษนะครับ ในปีประมาณ สองพันสี่ร้อยสอง ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ อ่ะ ก็ที่นี่เป็นที่ที่สันนิษฐานว่าเป็นที่ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการเป็นการบอกเล่าของชาวบ้าน จนมาถึงปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็มีการค้นพบ พระพุทธรูปปางปรินิพพาน ที่เป็นสัญลักษณ์ของการดับขันธ์ปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับ ที่สันนิษฐานว่ามีอายุถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมจำได้ก็คือเหมือนเป็นปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราเตือนท่าน สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจง ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ประโยคนี้ได้บอกทั้งหมดสองความหมายด้วยกันนะครับ ความหมายแรกก็คือทำให้รู้สึกว่าสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีทั้งแบบเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แม้แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า สังขารก็เป็นสิ่งไม่เที่ยง วันหนึ่งท่านก็จะต้องดับไป ส่วนอีกประโยคนึงที่ผมรู้สึกว่า เราสามารถนำประโยคนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือความไม่ประมาท เราจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้เกิดปัญญาเป็นความไม่ประมาทนะครับ ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมอยากพาทุกคนไปเดินในบริเวณโดยรอบนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณเหมือนแบบบริเวณโดยรอบเจดีย์จะเป็นแบบที่ที่เป็นลักษณะเหมือนแบบโบราณสถานที่อาจจะทำไว้เหมือนสวนสวนสาธารณะให้เราได้แบบเดินในบริเวณโดยรอบกันนะครับ ก็จะมีชาวพุทธที่มาเดินแบบเขาเรียกนะเดิน เดินรอบเจดีย์นะแล้วก็มี การนำผ้า ไปห่มในบริเวณของ เอ่อพระพุทธรูปปางปรินิพพานด้วยนะครับ ก็เป็นความเป็นศรัทธาของชาวพุทธนะบริเวณโดยรอบที่เราเห็นนะจะเป็นต้นสาละ ซึ่งจะเป็นศาลาคู่ที่อยู่บริเวณหน้าวิหาร ก็จะเป็นตรงกับตอนที่เราเรียนว่าพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานใต้ต้นสาละคู่นะครับ เข้ามาจะเป็นบริเวณที่เราจะต้องนำรองเท้ามาเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่จะเป็นชาวพุทธทิเบต เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปในวิหารกันนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานที่มีขนาดถึง ยี่สิบสาม ฟุต สูง สอง ฟุต หนึ่ง นิ้ว ส่วนพระแท่นน่ะก็จะมีรูปสลักทั้งหมด สาม ท่านด้วยกัน ด้านซ้ายจะเป็นรูปของสุภัททปริพาชกที่เป็นสงฆ์สาวกองค์สุดท้ายที่ถูกบวชโดยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนตรงกลางจะเป็นพระอนุรุทธะ แล้วก็ถัดมาด้านขวาจะเป็นพระอานนท์ที่ อยู่กับพระพุทธเจ้าจนวาระสุดท้ายนะครับ พระพุทธรูปนี้เป็นสัญลักษณ์การเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับ จะมีลักษณะตะแคงขวา พระพักตร์หันไปทางทิศตะวันตก ปางปรินิพพานหรือว่าถ้าชื่อเต็มๆอ่ะ เราต้องเรียกว่าปางอนุทิตะสีหไสยาสน์ต่างจากปางนอนนะ ปางนอนจะมีการชัน ชันมือขึ้น ชันมือขวาขึ้น แต่ว่าปางปรินิพพานจะเป็นการนอนราบลงไปเลย กับแท่นนะครับ ตอนนี้เราได้กราบ พระพุทธรูปปางปรินิพพานที่เป็นสัญลักษณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่วิหารเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวหลังจากที่ตอนข้าวหลังจากที่ผมทานข้าวเสร็จแล้วตอนกลางวันหลังจากตอนกลางวันจะเป็นช่วงบ่ายที่ผมนะจะมีเวลาว่างอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงผมอยากพาทุกคนไปกราบที่สันนิษฐานว่าเป็นที่ ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตรงนั้นเราน่าจะเรียกกันว่ามกุฎพันธนาเจดีย์หรือว่าถ้าเกิดเป็นคน อินเดียหรือว่า คนอินเดียก็จะรู้จักในนามของรามคามนะครับรามคาม ก็เดี๋ยวว่าตอนนี้ผมจะต้องเดินกลับไปในบริเวณข้างหน้าประตูเพื่อที่จะขึ้นรถ กลับไปในบริเวณวัดกุไทยกุสินาราเฉลิมราชนะ
สำหรับ vlog วันนี้ที่เราพาทุกคนมาประเทศอินเดียนะครับ มาเมืองเล็กๆ เมืองที่ชาวพุทธส่วนใหญ่เดินทางมานะ ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธชาวไทย ทิเบต ลาว พม่า เวียดนาม เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกที่จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เมืองกุสินารา เราได้มาเห็นพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ได้เห็นเจดีย์ ได้เห็นศรัทธาของชาวพุทธจากหลากหลายประเทศนะ ใครที่ชอบอยากให้ผมแชร์เรื่องราวที่ผมเดินทางไปประเทศอินเดีย หรือว่าเรื่องราวของพุทธศาสนา ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม vlog หน้าด้วยนะครับ vlog หน้าผมก็ยังอยู่ที่ประเทศอินเดียเมืองกุสินารานะครับ ก็ยังไปถึง สอง สถานที่ด้วยกัน นั่นก็คือมกุฎพันธนาเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็รวมถึงสถานที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย